นี่พี่หนุ่ยขับครับ
อย่าลืมนะครับยังมีเกียร์ซิ่งอีกนะครับครับ เบอร์สามสิบเจ็ดครับ อนุวัฒน์มณีครับ ส่วนเบอร์พันอยู่เลยครับ แหวนแปลงได้เร็วจริงครับ เนื่องจากนะครับอะไหล่พันยี่สิบเลยนะครับโฉมใหม่ รออะไหล่อยู่นะครับบางส่วนนี้มาถึงแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งยังไม่ถึงครับ อยู่ในมือพี่จิตนะครับ เปลี่ยนแปลงสำหรับท่านหน่อย เก้ามีแน่นอนครับเก้าเท่าไหร่เลยครับ เก้าสี่หนึ่งครับแม่
เก้าสี่เก้าหนึ่งหกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่
เก้าจุดเก้าสี่หนึ่งครับสุดยอดแล้วครับคนนี้เก้าจุด
ศูนย์หกสองร้อยสามสิบห้า